เริ่มกันเลย นับแรกคือรู้จักตัวประกอบก่อน ตัวประกอบก็คือจำนวนนับที่หารด้วยลงตัว ไม่ว่าจำนวนนั้นจะมีกี่ตัวก็ตาม สามารถมีได้หลายตัวนะ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเลขหนึ่ง หรือว่าตัวมันเองเท่านั้น ตรงข้ามกับจำนวนเฉพาะเลย จำนวนเฉพาะเนี่ย มันจะมีเลขสองตัวเท่านั้นที่หารลงตัวคือเลขหนึ่งและตัวมันเองเท่านั้น จำให้แม่นนะ อ่ะ จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีเลขสองตัวที่หารลงตัว ซึ่งเลขสองตัวนั้นเนี่ยจะมีแค่สองเลขก็คือเลขหนึ่งกับเลขตัวมันเอง เช่น เอาเลขยากๆไว้ก่อน สิบสาม สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะไหมนะ เฉพาะไหมนะ ไม่นะ อ่ะ เครื่องหมายคำถามสักนิดอยากรู้ ถ้าเราอยากรู้ สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะไหม ลองตั้งหารก่อน เราเอาเลขที่หารมันง่ายที่สุดก็คือเลข สอง มีสองคูณอะไรได้สิบสามไหม สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หก สองแปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด เลยแล้ว สอง เจ็ด สิบสี่ สอง หก สิบสอง อ้าว ไม่มีเลขสิบสามนี่นา แสดงว่าสองหารสิบสามไม่ลงตัว โอ้ สองหารสิบสามไม่ลงตัว งั้นลองใหม่ เลขต่อไป รอเลขสามสิ สามหารอะไรได้สิบสามมี เอ้ย สามคูณอะไรได้สิบสามมีไหมนะ สามคูณสี่ก็สิบสองละ สามคูณห้าก็สิบห้าแล้ว ว้าว ยังไม่เจอสิบสามอีก ลองใหม่ หารด้วยสี่ล่ะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก ก็ไม่ได้สิบสามอีก เอาใหม่ ห้ามั่ง ไปเรื่อยๆเลย ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า อ่ะ ยังไม่ได้สิบสามอีก
เอาใหม่ หก หกคูณหนึ่งเท่ากับหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด อ่ะ ยังไม่ได้สิบสามเหมือนเดิม ต่อไป เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ ก็ไม่ได้สิบสามอีก เอาใหม่ แปด แปดคูณหนึ่งก็เป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก ก็ไม่ได้อีก เก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง เอ้ย เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้า สองคูณเก้าก็คือเก้าคูณสองนั่นแหละ คือสิบแปดก็ไม่ได้อีก เปลี่ยนอีก สิบละ สิบ สิบ สิบคูณหนึ่งเป็นสิบ สิบคูณสองเป็นยี่สิบ อ่ะ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ สิบเอ็ดล่ะ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง อ่ะ ยังไม่ใช่ สิบสองล่ะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง เป็นยี่สิบสี่ โอ้ย
ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วแหละ ก็คือตัวมันเอง คือเลขสิบสาม ทีนี้สิบสามคูณอะไรได้สิบสาม ก็สิบสามคูณหนึ่งใช่ปะล่ะ ได้เท่ากับสิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าเรามาหารสั้นอย่างนี้ปุ๊บ สิบสามคูณอะไรได้สิบสาม ก็คือสิบสามคูณหนึ่งได้สิบสาม เพราะฉะนั้นชัดเจนไหมว่า สิบสามเนี่ย ตัวที่หารสิบสามลงตัวเนี่ย ตัวที่หารสิบสามลงตัวนะ ตัวที่หารสิบสามลงตัว จะมีแค่เลขหนึ่งกับสิบสาม ถ้ามีเลขหนึ่งกับสิบสาม สิบสามก็คือตัวมันเองถูกไหม ตัวมันเอง ตัวมันเอง เราก็เลยบอกได้ว่า เลขหนึ่งและตัวมันเองเนี่ย เราจะเรียกจำนวนนั้นว่าเป็นจำนวนเฉพาะ ถ้ามันมีเลขหนึ่งและตัวมันเองปุ๊บ แสดงว่าสิบสามเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้น สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ โอเคไหม ง่ายเนาะ เราลองมาคิดซิ อันนี้ลองให้คิดเล่นๆนะ แค่มอง แค่มองก็รู้แล้วใช่ไหม เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าตัวประกอบมันคือจำนวนเลขอะไรก็ตามอะที่หาจำนวนนั้นลงตัว ไม่จำเป็นต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะ เป็นเลขอะไรก็ได้ แต่มันต้องหารตัวนั้นลงตัว อ่ะ มาลองดูอันนี้ ถ้าทำตารางนี้ได้แสดงว่าหนูเข้าใจแล้วว่าจำนวนเฉพาะมันคืออะไร อ่ะ ข้อที่หนึ่ง เลขแปด เขาบอกมาให้แล้วนะ เป็นไงล่ะ ไม่ต้องมาคิดเองฉลาด เลขแปดเนี่ยมีตัวประกอบทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวถูกปะ สี่ตัวเนี้ย มันคือจำนวนที่หาร หารแปดลงตัวแน่นอน อ่ะ มันมีเลขอะไรบ้าง มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขแปด หนึ่ง สอง สี่ แปด อ่ะ มีทั้งหมดสี่ตัว มีสี่ตัวนะ แต่ทีนี้เขาถามว่าไอ้แปดเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว จำนวนเฉพาะอ่ะ มันจะต้องมีแค่เลขหนึ่งกับตัวมันเอง ถ้ามันเป็นจำนวนเฉพาะ มันก็จะมีแค่เลขหนึ่งกับเลขแปดเท่านั้น แต่เผอิญมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ มันมีสองกับสี่มาด้วย ถ้ามีสองกับสี่มาด้วย มันแปลว่าแปดนี้ไม่เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว อืม ถูกไหมอ่ะ มาดูสิบสองบ้าง สิบสอง มีตัวประกอบก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และสิบสอง เอาแล้ว สิบสอง มีตัวประกอบเยอะมาก ไม่ได้มีแค่เฉพาะหนึ่งกับสิบสองเท่านั้น แต่ยังมีสอง สาม สี่ ห้า หก ด้วย อ่า มันแปลว่าอะไร ก็มันก็แปลว่า อ้าว ติ๊กผิด ต้องติ๊กที่ถูกนะจ๊ะ คือช่องไม่เป็น โอเค เพราะฉะนั้นสิบสองก็คือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะถ้าเป็นจำนวนเฉพาะจะต้องมีแค่เลขหนึ่งกับตัวมันเองเท่านั้น เหมือนกับข้อสามกับสี่เห็นไหม ข้อสามกับสี่มีแค่เลขหนึ่งกับตัวมันเองเท่านั้น ก็คือเลขหนึ่งกับเลขสิบสาม แล้วก็เลขหนึ่งกับเลขสิบเก้า นี่ไง เห็นหรือยัง แสดงว่าสามกับสี่เป็นจำนวนเฉพาะ ปึ๊บปึ๊บ ให้เวลาทำในใจสามวิ ตอบได้ไหมว่าข้อไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง ตืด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 ดูข้อห้าสี่ ข้อห้าตัวประกอบตั้งกี่ตัวน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว ชัดแหละ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อหกมีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งกับยี่สิบสาม ก็คือหนึ่งกับตัวมันเองก็คือยี่สิบสาม ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อหกเป็นจำนวนเฉพาะ ข้อเจ็ดล่ะ แค่มองก็รู้แล้ว ข้อเจ็ดมันมีเลขหนึ่ง สอง สิบเจ็ด แล้วก็สามสิบสี่ เป็นตัวประกอบ ซึ่งมันมีเลขที่เกินมานอกจากหนึ่งและตัวมันเองก็คือเลขสองกับสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าสิบสาม สิบสี่นั้นไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่ามีเลขอื่นที่หารลงตัวที่ไม่ใช่หนึ่งและตัวมันเอง อ่ะ มาดูข้อแปด ข้อแปดมีเลขแค่สองตัวเท่านั้น คือเลขหนึ่งกับสี่สิบเจ็ด เดาสิ ข้อแปดเป็นจำนวนเฉพาะไหม มีแค่สองตัวเท่านั้นก็คือเลขหนึ่งและตัวมันเอง ข้อแปดเป็นนะจ๊ะ ข้อเก้าล่ะ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า มีเลขที่หารลงตัวก็คือเลขหนึ่ง เจ็ด แล้วก็สี่สิบเก้า เลขอะไรเนี่ยที่ทำให้มันกลายเป็นว่า สี่สิบเก้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เลขอะไรมันเกินมานะ ก็เลขเจ็ดไง เลขเจ็ดมาเกินมาปุ๊บ ทำให้ สี่สิบเก้า เนี่ยไม่เป็นจำนวนเฉพาะเลย ข้อสิบ โห มองดูก็รู้แหละ หนึ่ง กับตัวมันเอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ะฮะ แสดงว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะ เป็นไง ง่ายไหม พอแยกออกหรือยัง สำหรับจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นจำแบบนี้นะ ว่าจำนวนเฉพาะเป็นจำนวนที่เลขหนึ่งและตัวมันเองนั้นหารลงตัว แต่ตัวประกอบ ตัวประกอบนั้น คือเลขอะไรก็ได้ที่หารลงตัว ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะอย่างเดียว อืม ฉันเห็นความต่างแล้วนะ เห็นความต่างในตรงนี้แล้วถูกไหม ถ้าเห็นความต่างก็น่าจะตอบได้ จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่หารด้วยเลขหนึ่งกับตัวมันเองลงตัว ลงตัว ตัวประกอบก็คือเลขอะไรก็ได้ที่หารด้วยลงตัว จำนวนที่หารลงตัว ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคำใหม่ อันนี้คือตัวประกอบเฉพาะ เดาได้ไหมตัวประกอบเฉพาะมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากจำนวนเฉพาะ บวกกับตัวประกอบ มันก็คือ มันก็คือเป็นตัวประกอบด้วยและเป็นจำนวนเฉพาะด้วย เช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างข้อ สิบสอง ใช่ไหม มีตัวประกอบ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง หาตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะนะจ๊ะ เฉพาะ ก็คือ สิบสอง มีตัวประกอบคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง แต่เอาเฉพาะตัวประกอบเฉพาะก็คือเป็นจำนวนเฉพาะด้วย เป็นตัวประกอบด้วย ก็จะมีแค่เลข อุ้ย เลขสอง เลขสาม สี่ไม่ได้ สี่ไม่ได้ เพราะว่ามีสองหารลงตัว หกไม่ได้ หกไม่ได้ เพราะว่ามีสองหารลงตัวเช่นกัน สิบสองก็ไม่ได้ เพราะว่ามีสองหารลงตัวเช่นกัน แสดงว่าจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเนี่ย เวลาเอามารวมกันเป็นคำว่าตัวประกอบเฉพาะปุ๊บ ก็คือตัวประกอบที่มีจำนวนเฉพาะแค่นั้น ตัวประกอบที่มีเลขเป็นจำนวนเฉพาะนี่เอง แค่นี้